เดี๋ยวเขาอยู่ปากมันก่อนเดี๋ยวมันบุด
เอาอันเดียวก็ได้ อุ้ยนอนถ่ายแล้วแบบนี้ก่อนก็ได้เอาแบบนี้ก่อน
ไปสั่งส้มตำก่อนเถอะวะ
อืม
มานอนมาเดี๋ยวขอนอนก่อนของใครวะ เดี๋ยวขอนอนก่อนขอนั่งเดี๋ยวถ่ายตอนนอนก่อน
เอาตัว จับสองหลักมานะเจ๊อุดบูบนเจ๊อุดบู
ทำไมนี่ก็ถ่ายเป็นวิดีโอหรืออะไร
อืม ถ่ายเนาะ
อ่ะ
เอออากาศเย็นเลยเนาะโหเรามีของกินนี่
แต่ดูให้
อื้อหือถ่ายไว้นอกเลย
บรรยากาศเป็นใจ
เป็นใจอากาศดีเหรองี้ไหม
เนี่ยถ่ายให้มันมั่งก็เลยน่ะ
อ่ะกินไปกันอาหารเนี่ย
อันนี้ด้วยจริงอันนี้ด้วย
เปิดยังไงวะ
อากาศดีไหมจ๊ะ
ว้าย
เดี๋ยว
อ่ะ ฝากไว้
เดี๋ยวอาหารก็มีกินแล้ว
เอ้ย ไอ้ขาล่ะ
น่ามันเล่นหาเลยคนนี้
เขี่ยนะ
อาลูอา
ไอ้ขาไปเอาหมวกนี่รถมาใส่ไหมคะ
เออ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 
ไม่ใส่ทำนะ
เปิดดิ
มือเปียกว่ะ
เองเอามือเปียกเขาแห้งเอามานี่ ให้แม่ถ่ายให้น่ะ
ถ่ายไงล่ะ
ก็เนี่ย
จริงมะ
จะถ่ายวิดีโอหรืออะไร
โอ้
พ่อถ่าย
หอยไม่วิดีโออะ
เดี๋ยวเปิดตรงนี้ พ่อก็ดูด้วย เปิดตุ่มเล็ก
ไม่แม่งไง
อะไรเงี้ยเลื่อนไปทางเนี้ยมันก็ได้ แล้วก็เข้าเมนู